ใครที่ยังไม่ได้สั่งสาหร่ายทอดกรอบจากทางพรมนัสนะทุกคนนะ ไปเลือกรสชาติกันได้เลย คือตอนเนี้ยโปรดีโปรคุ้มมากและที่สำคัญเลยคือฉันสั่งมาได้แค่2 วันเท่านั้นแหละ จริงๆจะกินให้หมดภายในวันเดียวก็ได้แต่แบบอ่ะ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเรายังคงเหลือให้แบบกินได้อีก1 วัน <laughs> เพราะอยากให้มันมีนานๆแต่ก็เดี๋ยวต้องสั่งเพิ่มแหละ อร่อย ไปสั่งกันได้ แล้วโปรช่วงนี้คือคุ้มมาก ขนาด280 กรัม จากราคาที่ถุงอะเขาบอกว่า399สั่งตอนเนี้ยไม่ถึง200ไม่ถึง ฉันสั่งมาเท่าไหร่วะ150หรือ180จำไม่ได้ ประมาณนี้ อร่อย ถูกใจอยากแนะนำให้ทุกคนไปลองชิมกัน มีไซส์แพ็คมินิด้วย แล้วก็ไปเลือกรสชาติกันเองฝากไว้ด้วยสาหร่ายทอดกรอบพอมันนะ จิ้มตะกร้าได้เลยจ้ะ